ถ้าพูดถึงเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ผ่านมาสไตรเกอร์เรือใบ มักมีแต่คอนเทนต์ยิงประตูถล่มทลายซัดแฮตทริกรัวๆไม่ก็ล่าตาข่ายสร้างสถิติใหม่ๆนับไม่ถ้วน หากแต่เรื่องน่าเหลือเชื่อคือไทม์ไลน์เดือน 2 เดือนมานี้ ดูเหมือนฮาแลนด์จะฟอร์มตกเป้าสะอาดจนน่าใจหายครับ โอเคแหละ มุมหนึ่งซิตี้เองก็กราฟหัวปักกันทั้งทีม ชนิด 12 เกมหลัง พวกเขาเสมอ 2 ชนะแค่นัดเดียว ส่วน 9 เกมที่เหลือนี่แพ้รวดทำเอาโลกลูกหนังงงกันหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับแมนซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าทำไมจู่ๆทีมฟุตบอลไร้เทียมทานประสบความสำเร็จมาเกือบทศวรรษถึงได้แพ้ต่อเนื่องราวกับถูกถอดปลั๊กเอาดื้อๆ เช่นเดียวกับเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ปกติจะมีชื่อบนสกอร์บอร์ดแทบทุกนัดทว่า 3 เกมล่าสุดเจ้าตัวกลับยิงไม่ได้แม้แต่ลูกเดียว หรือจะนับย้อนไปไกลอีกหน่อยก็ 6 นัดหลังทุกรายการฮาแลนด์ซัดได้เพียง 1 ประตูเท่านั้นสำหรับยอดศูนย์หน้าเจ้าของตำแหน่งดาวซัลโวพรีเมียร์ลีก 2 ปีซ้อน แน่นอนฟอร์มการเล่นแบบนี้นี่ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆ ยิ่งเกมเมื่อคืนกับแอสตันวิลล่านี่ต้องบอกว่าไม่ใช่วันของฮาแลนด์สุดๆ โดยหลังจบเกมเมื่อนำสถิติมากาง จะพบว่าตลอด 90 นาทีที่อยู่ในสนาม กองหน้าแมนซิตี้แทบไม่ได้เล่นกับบอลเลยครับ ตลอดทั้งเกมฮาแลนด์สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่งแค่ครั้งเดียว ที่น่าตกใจกว่านั้นคือจำนวนประตูแอสซิสต์เลี้ยงหลบคู่แข่งจ่าย key pass หรือแม้แต่ยิงตรงกรอบทุกอย่างที่กล่าวมาเป็นศูนย์ประเด็นคือตัวเลขดังกล่าวไม่ได้เพิ่งจะมาเกิดขึ้นในเกมกับวิลล่านะเพราะย้อนกลับไปก่อนหน้าตลอด 3 นัดที่ผ่านมาสถิติของฮาแลนด์ก็ย่ำแย่ออกทะเลไม่ต่างจากเกมเมื่อคืนเท่าไหร่นัก นึกภาพนักเตะระดับนี้ยิงไม่ตรงกรอบ 3 เกมติดนี่ไม่ใช่เรื่องปกติแล้ว อีกอย่างจุดเด่นของเออร์ลิงฮาแลนด์คือเจ้าตัวเป็นกองหน้าจอมถล่มประตูใช้โอกาสไม่เปลือง ไม่ต้องมีส่วนร่วมกับเกมมาก ขอแค่บอลไปถึงก็พร้อมเปลี่ยนเป็นสกอร์ให้ทีม แต่หลายนัดวันนี้เมื่อโดนคู่แข่งปิดตายถูกตัดออกจากเกม เพื่อนร่วมทีมสร้างสรรค์โอกาสได้น้อย ปีกสองข้างแทบไม่มีจังหวะจ่ายบอลสวยๆให้เล่น ผลลัพธ์ที่ตามมาจึงอย่างที่เห็นฮาแลนด์แทบไม่ได้บอล ความอันตรายร้ายกาจของกองหน้าไวกิ้งก็ลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด อย่างแรกผมต้องย้อนกลับมาดูตัวเอง ผมทำสิ่งต่างๆไม่ดีพอ ผมพลาดโอกาสยิงประตู ซึ่งผมต้องทำให้มันดีกว่านี้ หลายอย่างขึ้นอยู่กับตัวผม ผมไม่ได้อยู่ในจุดที่ดีที่สุด เช่นเดียวกับความมั่นใจก็ไม่ได้ดีนัก เราต่างรู้ว่าความมั่นใจสำคัญต่อการเล่นแค่ไหน มันส่งผลต่อทุกคนในทีม สิ่งที่ทำได้คือคุณต้องเดินหน้าต่อและมองโลกในแง่บวกเข้าไว้ เออร์ลิงฮาแลนด์ให้สัมภาษณ์หลังทีมของเขาพ่ายแพ้ต่อแอสตันวิลล่า 2-1 เอาเข้าจริงนักเตะทุกคนล้วนมีขึ้นมีลง ต้องผ่านช่วงเวลาแบบนี้กันทั้งนั้นครับฮาแลนด์เองก็เช่นกัน ถ้าจำกันได้ศูนย์หน้าเรือใบออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ได้ร้อนแรงสุดๆ โดยเฉพาะเกมลีก 5 นัดแรก เจ้าตัวยิงไปถึง 10 ลูก พร้อมทำแฮตทริก 2 นัดติด วันนั้นหลายคนมองว่าดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกฮาแลนด์คงนอนมาอีกสมัย หากแต่ผ่านซีซั่นมาครึ่งทางใครจะไปคิดล่ะ ว่าเครื่องจักรผลิตสกอร์อย่างเออร์ลิงฮาแลนด์จะมาหยุดยิงเอาดื้อๆแถมล่าสุดดูเหมือนบัลลังก์ดาวซัลโวจะสั่นคลอนด้วย เมื่อโมซาลาห์ไล่ตามมาที่ 13 ประตูเท่ากัน ยังไม่พูดถึงบรรดาตัวท็อปอย่างโคพาลเมอร์ อเล็กซานเดอร์อีซัก ที่จี้ท้ายตามมาติดๆพร้อมแซงได้ทุกเมื่อ ก็ถือเป็นบทพิสูจน์ครั้งสำคัญของทั้งแมนซิตี้ เป๊ป กวาร์ดิโอลาและเออร์ลิง ฮาแลนด์แหละครับ ว่าเมื่อตกมาอยู่ในสถานการณ์วิกฤตไม่เคยเจอมาก่อน ต้องเผชิญกับภาวะตึงเครียดขั้นสุด พวกเขาจะใช้เวลาอีกนานแค่ไหน กว่าจะกลับมาอยู่ในจุดที่ควรจะเป็นอีกครั้ง